แม่ตั๊กเล่าเรื่อง วันนี้ขอเสนอเรื่องผัวอำมหิต นายแพทย์ตระการเขาเป็นหมอหนุ่มหน้าตาดีมาก สุภาพเรียบร้อย สาวๆที่ไหนเห็นต่างก็หลงรักหมอคนนี้ ตระการมีแฟนอยู่แล้ว คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เขาสอบติดแพทย์ แต่เธอสอบติดพยาบาล ทั้งคู่รักกันมาก เป็นคู่ที่เหมาะสม ใครๆต่างก็อิจฉาในความรักมั่นคงของคนทั้งคู่ ทั้งสองคนเรียนด้วยกัน เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน เรียนจบก็แต่งงาน เป็นความรักราบเรียบก็มีความสุขดี เขากับเธอทำงานพร้อมกันโรงพยาบาลเดียวกัน ไปกลับพร้อมกัน นอกจากวันที่ต่างคนต่างมีเวรที่โรงพยาบาล ที่รักคะ กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ มากินได้แล้วค่ะ ลงเวรมาเหนื่อยๆไม่ต้องทำหรอก ซื้อกินก็ได้ ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ฉันอยากให้คุณกินอาหารอร่อยแล้วก็ปลอดภัย ไม่มีอาหารที่ไหนปลอดภัยเท่าฝีมือฉันแล้วนะคะ ผมกลัวคุณเหนื่อย เรื่องเล็กน้อยค่ะ แค่เห็นคุณกินกับข้าวที่ฉันทำหมด ฉันก็หายเหนื่อยแล้ว งั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะ ค่ะ มาเร็วๆนะ เดี๋ยวกับข้าวเย็นซะหมด ชายหนุ่มหอมแก้มภรรยาไปหนึ่งฟอด เขามีความสุขที่ได้อยู่กับเธอ และมั่นใจว่าเธอคือผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตเขา ชายหนุ่มอาบน้ำเสร็จก็ลงมากินข้าว ลงเวรมาเธอก็ยังทำงานบ้านจนเสร็จจึงไปอาบน้ำและพักผ่อน เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก เรียบร้อย เอาใจเก่ง และรักเขามาก รักมากกว่าชีวิตของเธอเองซะอีก หลังตื่นนอนทั้งคู่มักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ไปเที่ยว ในวันหยุดที่ไม่ต้องทำงาน เขาเองไม่เปิดคลินิกเพราะกลัวจะไม่มีเวลาให้ครอบครัว เก๋ เก๋อยากมีลูกไหม ทำไมคะ คุณอยากมีเหรอ อยากสิ เราสองคนก็อายุเลข3กันแล้ว ถึงเวลาที่เราสองคนจะมีลูกกันแล้วล่ะ ค่ะ มีก็มี คุณอยากมีเก๋ก็มีได้ หลังจากนั้นเก๋ก็พยายามบำรุงร่างกายตัวเอง เพื่อจะมีลูกกับชายเดียวที่เธอรัก แต่เพราะหมอตระการถูกส่งไปอบรมด้านหัวใจที่อเมริกาจึงไม่มีเวลาได้ใกล้ชิดกัน ผมไปไม่นานนะแล้วจะรีบกลับ เก๋คงคิดถึงหมอแย่เลย ผมก็คงคิดถึงคุณมาก แต่ทำยังไงได้มันเป็นภาระหน้าที่ของผม ค่ะ เพื่อความก้าวหน้า ไปเถอะค่ะ กลับมาจะได้มาทำหน้าที่รักษาคนไข้ อยู่ทางนี้คุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะเก๋ ไม่ต้องห่วงนะคะ เก๋จะให้แม่มาอยู่เป็นเพื่อน ดีเลย ผมจะได้หมดห่วง คุณอยู่ทางนั้นก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่มีใครทำกับข้าวให้กินแล้วนะ ไม่ต้องห่วง ผมเอาตัวรอดได้โตจนขนาดนี้แล้ว เก๋เก็บกระเป๋าให้นะคะ อย่าลืมเอาผ้าพันคอของคุณมาด้วยนะ เอาไปทำไมคะ ผ้าพันคอของเก๋มันเป็นลายผู้หญิง คุณเอาไปก็ใส่ไม่เหมาะหรอก ผมไม่ได้เอาไปใส่เอง เอาไปนอนกอดแล้วก็พันคอเวลานอน ผมคิดถึงคุณน่ะ หวานจังเลยนะ ผมคิดถึงคุณมากจริงๆนะ ผมจะเอาไปนอนกอดก่อนนอน งั้นเดี๋ยวเก๋เลือกสีพื้นๆให้นะคะ เผื่อว่าคุณน่ะอยากจะใส่ออกไปข้างนอก จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกกันอยู่คนละซีกโลก เธอทำงานที่เดิม ส่วนหมอตระการไปอบรมต่อที่อเมริกา ที่นั่นเขาได้เจอกับเอมม่าสาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน เธอเป็นสาวสวยมีเสน่ห์ คุยเก่ง เธอเป็นพนักงานทำงานที่โรงพยาบาลที่นั่น เขาเหมือนเป็นเด็กใหม่ ก็มีเอมม่าคอยให้ความช่วยเหลือ พาไปเที่ยว พาไปกินข้าวร้านอร่อย จนสนิทสนมกัน ฉันเอาเฟรนช์ฟรายมาให้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะเอมม่า คุณดีกับผมเสมอ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ คุณทำให้ผมคิดถึงภรรยาของผมมากเลยรู้ไหม นิด คุณมีภรรยาแล้วเหรอคะ มีแล้ว ผมแต่งงานกับเธอมา5 ปีแล้วล่ะ เธอคงเป็นคนดีมากสินะคะ ถึงได้เจอผู้ชายดีๆอย่างคุณ มากสิ เก๋เขาเป็นคนดีมาก น่าอิจฉาเธอจังเลยนะคะ ที่ได้สามีดีๆอย่างหมอ แล้วคุณล่ะ แฟนของคุณมีหรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีค่ะ ฉันเคยมีแฟนแต่เราเลิกกันไปแล้ว รักของเราคงถึงจุดอิ่มตัว เราคบกันมาประมาณ 7-8 ปีก็เลิกกัน มันคงเป็นอาถรรพ์เลข7อย่างที่เขาว่ากันมั้งคะ ถ้ารักกันจริง มันไม่มีหรอก เรื่องความรักอิ่มตัว อาถรรพ์เลข7อะไรนั่นก็เหมือนกัน นี่คุณคบกับแฟนคุณมานานแล้วล่ะคะ 10 กว่าปี เรารู้จักกันตั้งแต่ผมเริ่มเป็นหนุ่ม เราก็คบกันมาเรื่อยๆ ว้าว เป็นความรักที่โรแมนติกมากเลยนะคะหมอ ทั้งคู่สนิทสนมกันมาก มีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง วันหนึ่ง เอมม่าโทรเข้ามาหาเขา บอกว่าเธอโดนอดีตสามีดักทำร้าย เขาเข้ามาดูเธอ มาดูแล ช่วยดูแลรักษาจนเธอรักเขาหมดหัวใจ คุณจะกลับไทยเมื่อไหร่คะหมอ อีก2 เดือนผมก็ต้องกลับแล้วล่ะ คุณกลับไปแล้ว ฉันอยู่ที่นี่ ฉันคงเหมือนคนไร้ญาติ ไม่ต่างจากคนไร้บ้านเลยล่ะค่ะ พูดอะไรแบบนั้นล่ะ ฉันเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน หลังเลิกกับสามีฉันก็อยู่ตัวคนเดียว แล้วทำไมคุณไม่กลับไทยล่ะ แม่คุณก็อยู่ที่ประเทศไทยไม่ใช่เหรอ ฉันมาอยู่ที่นี่นานมากจนได้สัญชาติที่นี่แล้วค่ะ ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนที่ประเทศไทยหรอก งั้นคุณไปเที่ยวไทยไหม ผมจะพาเที่ยวเอง ตอบแทนที่คุณพาผมเที่ยวที่นี่ ขอบคุณนะคะหมอ คุณดีกับฉันมาก หญิงสาวตรงเข้าสวมกอดโอบรัดรอบคอเขา แล้วจูบมาที่ปาก เอมม่า ฉันรักคุณนะคะหมอ เอมม่ารู้ค่ะ ว่าการแอบรักแฟนคนอื่นมันไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่เอมม่าห้ามใจตัวเองไม่ได้ เอมม่ารักหมอ รักมาก ฉันไม่ขออะไรนะคะ ไม่ได้ขอคุณมารักตอบ ขอแค่คุณอยู่ที่นี่กับฉัน ก่อนที่คุณจะกลับประเทศไทยได้ไหม ผมไม่อยากนอกใจภรรยา ตอบสนองฉันสักครั้งเถอะนะคะ แล้วฉันจะไม่เรียกร้องอะไรอีก ฉันแค่อยากอยู่กับคุณทั้งคืน ครั้งเดียวก็ได้ หญิงสาวสวมกอดเขา กอดและจูบ ชายหนุ่มพยายามหลีกหลบ แต่ก็พ่ายแพ้ต่อไฟเสน่หา เธอบอกว่าไม่คิดจะเรียกร้องอะไร แต่เป็นเขาเองที่ติดใจในรสรักและความเอาใจของเธอ ฉันไม่เรียกร้องอะไรหรอกค่ะ ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร แค่อยู่ที่นี่ให้เรามีกันและกันก่อนคุณกลับประเทศไทยก็พอ แล้ววันไหนที่ผมกลับไทยล่ะ คุณจะทำยังไง ฉันก็คงต้องปล่อยคุณไป ปล่อยให้คุณกลับไปหาภรรยาสิคะ จะทำอะไรได้ ง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วจะให้ฉันทำยังไงได้ล่ะคะ ก็คุณไม่ได้รักฉันนี่ คุณรักภรรยาของคุณ เราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายเดือนแล้ว หมอหวั่นไหวไปกับฉันบ้างไหมคะ ผมยอมรับนะว่าผมชอบคุณมากอะแต่ก็ไม่ได้รักเท่าเขา ใช่ไหมคะหมอ ผมกับเก๋เราคบกันมานาน เราสองคนผูกพันกันมานานมากแล้ว ฉันเข้าใจค่ะ ถ้าคุณมาอเมริกา คุณก็มาเยี่ยมฉันบ้างนะคะ พาภรรยาของคุณมาด้วยก็ได้ ฉันไม่บอกเขาหรอกว่าเราเคยเป็นอะไรกัน หญิงสาวฉีกยิ้มหวานให้เขา พยายามหักความอาลัยอาวรณ์ที่มีต่อเขาไว้ แล้วทำทุกวันให้มีความสุขตลอด2 เดือนที่ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนทางด้านเก๋เองนั้นก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัว รอคอยสามีของเธอ ขีดกากบาทบนปฏิทินทุกวัน รอคอยให้สามีกลับมา จนวันที่สิ้นสุดการรอคอย เขากลับมา เขาดีกับเธอ เขารักเธอ แต่เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป เป็นอะไรคะ น่าเครียดเชียว เปล่าจ้ะ เก๋คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงมากเลย ดีใจมากๆที่คุณกลับมาแล้ว ผมก็คิดถึงเก๋นะ แต่เก๋รู้สึกว่าหมอดูเศร้าๆไปนะคะ แปลกๆเหมือนคนอกหักยังไงอย่างนั้นแหละ เปล่านี่ ผมจะไปอกหักกับใคร ในเมื่อเก๋ก็อยู่ข้างๆผมอยู่ตรงนี้ เก๋ฝืนยิ้มให้สามีแต่ก็เฝ้าถามตัวเองว่าเขาเป็นอะไรเขาดูเปลี่ยนไปเธอเห็นเขาคุยโทรศัพท์กับใครครั้งละนานๆเธอท้องเหรอเอมม่า ค่ะ ฉันตั้งใจที่จะมีลูก หมายความว่ายังไง ทำไมคุณถึงได้ตั้งใจที่จะมีลูกกับผมทั้งที่ผมจะกลับไทยอยู่แล้ว ฉันอยากเก็บสายเลือดของคุณเอาไว้ดูต่างหน้า อย่างน้อยฉันก็ไม่โดดเดี่ยวจนเกินไป โถเอมม่าผมรักคุณนะ อะไรนะคะหมอน่ะเหรอคะรักฉัน ใช่ผมรักคุณผมรู้แล้วว่าตอนนี้หัวใจของผมมันเป็นของคุณไปทั้งดวงแล้ว แล้วภรรยาของคุณล่ะคะมาบอกรักฉันแบบนี้ภรรยาของคุณคุณจะเอาเธอไปไว้ที่ไหน ผมไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าตอนนี้หัวใจของผม มีแค่คุณคนเดียว ความรักของผมที่มีต่อเก๋เหมือนมันจะจืดจางลงเรื่อยๆเก๋ได้ยินก็อยู่ในอาการช็อกเธอแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินดูแลเขาตามปกติพูดคุยกับเขาตามปกติทำให้เขาไม่กล้าขอเลิกแต่เพราะทนแรงคิดถึงต่อเอมม่าไม่ไหวจึงบอก เก๋ คะ เราเลิกกันเถอะ อะไรนะหมอว่าอะไรนะคะ ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ไม่ฉันไม่เลิก ฉันไม่มีวันเลิกกับคุณ แต่เราไม่ได้รักกันแล้วนะเก๋ ไม่ใช่เราค่ะคุณต่างหากที่ไม่ได้รักเก๋แล้วแต่เก๋ยังรักหมอเสมอทำไมคะเก๋ผิดอะไร เก๋ทำอะไรผิดหมอถึงได้จะทิ้งเก๋ไป คุณไม่ได้ผิดอะไรมีแต่ผมเองที่ผิด เขาดีกว่าฉันมากเหรอคะผู้หญิงคนนั้น เขาดีกับหมอมากกว่าที่ฉันดีกับหมอเหรอ ไม่มีใครดีกว่าใครหรอกนะเก๋แต่เรื่องหัวใจมันบังคับกันไม่ได้ ถ้าคุณเลิกกับเก๋ เก๋จะฟ้องให้คุณออกจากราชการ นี่เก๋จะทำแบบนั้นให้มันได้อะไรขึ้นมา ไม่รู้ค่ะแต่ฉันจะทำ เพราะว่าถ้าฉัน ต้องถูกคุณบอกเลิกต้องถูกคุณทิ้งไปแบบนี้ฉันปล่อยให้คุณมีความสุขกับคนอื่นไม่ได้หรอก อยากจะเฉาโฉมากนะหรือไงฮะเรื่องชู้สาวมันน่าพูดน่าบอกคนอื่นที่ไหนกัน คุณพาผู้หญิงคนนั้น มาอยู่ที่ไทยด้วยใช่ไหม เขาท้องกับคุณ คุณก็เลยให้เขากลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วคุณก็เช่าบ้านให้เขาอยู่จริงหรือเปล่า นี่เก๋รู้ทุกอย่างเหรอ ใช่ ฉันรู้มานานแล้วด้วย ว่าคุณกับเขาแอบลักลอบคบกันมีลูกด้วยกัน คุณเลยให้เขามาอยู่ที่นี่ หยามหน้ากันมากเกินไปแล้วนะหมอ คุณรู้ขนาดนี้แล้วก็ปล่อยผมไปเถอะ ให้ผมได้มีความสุขกับลูกกับเมียของผม นอกจากฉันจะไม่ปล่อยหมอแล้ว ฉันจะฟ้องมันด้วย ในฐานะที่มันเป็นชู้ ฟ้องคุณด้วย ให้คุณหมดตัว ให้คุณหมดอนาคต ให้คุณได้ออกจากราชการ ให้ตายเถอะ มันจะมากไปแล้วนะเก๋ ไม่มากไปหรอกค่ะ กับเวลาที่เสียไปครึ่งค่อนชีวิตของฉัน จะเสียอะไร ตอนนั้นเราก็รักกัน คบกันเราก็รักกัน แต่ตอนนี้แค่เราไม่รักกันแล้ว ก็ปล่อยกันไปก็สิ้นเรื่องนี่ พูดง่ายนี่ หมอเป็นผู้ชาย หมอมีคนใหม่ มีลูกใหม่ มีเมียใหม่ แล้วฉันล่ะ ฉันเสียเวลาไปครึ่งค่อนชีวิต อายุฉันก็มากขึ้นแล้ว ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้ แล้วมันจะยากตรงไหนล่ะก็อีกแค่อยู่คนเดียว อยากได้เท่าไหร่ก็ว่ามา นี่หมอเห็นฉันเป็นคนเห็นแก่เงินขนาดนั้นเลยเหรอ ดึงดันมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะเก๋ ปล่อยเราไป ผมจะให้คุณ5 ล้าน เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลย ฉันไม่เอาหรอกกับอีกแค่5 ล้านของคุณ แล้วคุณก็เตรียมออกรายการด้วย ฉันจะแฉคุณในรายการ นี่อย่านะ ไม่ต้องมาพูด ฉันไม่เลิก ไม่หย่า อยากหย่าก็ฟ้องเอา ดูซิว่าใครจะชนะ ระหว่างคนที่มีชู้กับคนไม่มีชู้อ่ะ หญิงสาวฝืนทำใจเข้มแข็ง แต่พอเขาออกไปแล้วก็ร้องไห้อย่างสุดกลั้น เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาทำกับเธอได้แบบนี้ ทำไมเขาถึงมาบอกเลิกเธอได้ ทั้งที่รักกันมาก หญิงสาวไปทำงานตามปกติ มาหาเขาที่ห้องพักแพทย์ ชวนเขาไปกินข้าวราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปกินข้าวกันนะคะหมอ หิวแล้วค่ะ ไม่ไป ผมจะไปกินข้าวกับเอมม่า ถ้าไม่อยากให้ใครสงสัยก็มากับฉัน ทำตัวให้เป็นปกติ ชายหนุ่มถอนหายใจ จำใจต้องออกไปกินข้าวกับเธอ ตลอดเวลาที่กินข้าวด้วยกัน หญิงสาวกินข้าวด้วยน้ำตา แปลกที่เขากลับรังเกียจและรำคาญ ไม่รู้สึกสงสารเธอในฐานะภรรยาที่เขารักอีกต่อไปแล้ว เอมม่าท้องก็โตขึ้นทุกวัน เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น เขาคิดวนไปมาว่าจะทำอย่างไร ถึงจะได้สร้างครอบครัวกับเอมม่าผู้หญิงที่เขารัก เขามานอนกับเอมม่าไม่ยอมกลับบ้าน เขานอนกอดและหอมแก้มเธอ คุณจะเอายังไงคะกับลูกของเรา ผมจะฆ่าเขา ผมจะฆ่าเก๋ อะไรนะ ความตายเท่านั้นที่จะทำให้เราได้อยู่ด้วยกัน มิเอานะคะหมอฉันกลัว ถ้าคุณกลัวเราก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ลูกของเราก็จะไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก แต่ว่าคุณจะทำยังไง ผมจะวางยาเขาแล้วพาเขามาที่ที่หนึ่ง มันเป็นตึกร้างผมไปดูทำเลไว้ละ แล้วยังไงต่อ เราก็กำจัดศพของเขาที่นั่น หญิงสาวตัวสั่น เขาจึงดึงเธอเข้ามากอด มันจำเป็นต้องทำนะเอมม่า ถ้าเราไม่ฆ่าเขา เราต้องตายแน่ แต่ฉันกลัว ถ้าเราโดนตำรวจจับล่ะ เราจะไม่โดนจับได้ อย่าลืมว่าผมเป็นหมอ แต่หมอไม่ได้มีหน้าที่ฆ่าคน แต่เขาไม่ยอมหยุด เขาจะฟ้องคุณ และจะรายงานเรื่องนี้ผมออกจากราชการด้วย แต่ว่า คุณจะให้ฉันช่วยอะไร ไว้ผมจะบอก ระหว่างนี้ผมคงต้องไปอยู่กับเขาให้เขาตายใจ ค่ะ ฉันเข้าใจ ฉันไม่หึงหรอก ผมรักคุณนะเอมม่า ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณ ฉันก็รักคุณค่ะหมอ ตั้งแต่วันนั้นมานายแพทย์ตราการก็หันมาทำดีกับภรรยาของเขา เขาคุกเข่าขอโทษเธอ และขอเริ่มต้นกันใหม่ จะอยู่กับเธอแบบนี้ไปตลอดชีวิต ตอนนี้เอมม่าก็เตรียมจะกลับอเมริกาแล้วด้วย เก๋ยอมให้อภัยเขา เขาจึงชวนเธอมาทำอาหารกินกัน เขาวางยานอนหลับเธอ ประคองเธอออกมาจากบ้านมาที่บ้านร้างหลังหนึ่ง เอมม่าตัวสั่นไม่กล้าทำอะไร ทำยังไงต่อคะ เอาเชือกมา หมอตราการจะรัดคอเธอซึ่งเคยเป็นภรรยาของเขา อุปกรณ์ชำแหละศพวางอยู่ข้างๆ แต่ไม่ทันได้ทำอะไร เสียงไซเรนและเสียงรถตำรวจก็ดังขึ้น หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งคู่ตกใจมาก และคนที่นอนสลบอยู่ก็ลุกขึ้น เก๋มองสามีของเธออย่างผิดหวัง ทำไมใจร้ายนะคะหมอ เก๋ นี่เธอ ไม่รักกัน เก๋เข้าใจ แต่เกลียดกันถึงขั้นจะฆ่าแกล้งกันได้ลงคอ เก๋ไม่เข้าใจ ความสัมพันธ์หลายปีของเราสู้เขาไม่ได้สักนิดเลยเหรอ หญิงสาวร้องไห้อย่างปวดใจ หมอหนุ่มหลับตา ความรักความหลังมากมายไหลบ่าเข้ามาในหัวเขา ผมขอโทษเก๋ เก๋เคยคิดว่าเก๋รักคุณมากนะ แต่วันนี้ความรักของเก๋มันหมดสิ้นแล้ว ถือว่าเราตายจากกันเถอะ หญิงสาวปล่อยให้เขาถูกสวมกุญแจมือ เอมม่าร้องไห้โฮเหมือนคนเสียสติ อย่านะ อย่าจับฉันนะ อย่า นายแพทย์หนุ่มถอนหายใจ ทุกอย่างพังหมดแล้ว เพราะตัวเขาเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ เรื่องความรักไม่เข้าใครออกใครนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ